มาถึงช่วงที่สองของรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ครับแหม
ค่ะ
ครับอ่ะ
เราก็ยังมีเรื่องเด็ดๆนะฮะเมื่อตอนเมื่อตอนช่วงต้นไปนะครับก็มี
เฮ้ยเด็ดเยอะเออยอมกันไม่ได้เลยนะคะ
เด็ดเยอะอ่า ยอมกันไม่ได้เลยนะครับทั้งของผม
เออ
อืม
ของคุณปิยนันท์และของคุณกิตินันท์นะครับแต่ว่าช่วงที่สองนะครับผมก็มีเรื่องเด็ดเหมือนกันนะ
เด็ดเด็ดทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวต่างประเทศนะครับอันนี้
นะคะ อืม
อืม
เป็นเรื่องของวงการกีฬาครับที่ผมบอกได้เลยว่าเด็ดจริงๆครับ
ค่ะ อืม
โอ้
เรียกได้ว่างานเข้าเลยนะฮะสำหรับกุนซือทีมชาติอังกฤษคนนี้ครับแซมอาราไดซ์นะฮะ
ค่ะ อื
เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
นี่ในภาพครับเมื่อมีการออกมาแฉนะ
ม
โอ้
แฉว่า
ครับมีสื่อมวลชนมาแฉว่าเขารับเงิน
ฮะ
ไปเรียกรับเงิน
โอ้โห
ว่าตายแรงมาก
อ๋อเนี่ยนะครับเห็นไหมเด็ดไหมนะครับ
เออ เออเออเออ
โอ้แรงมากแรงมาก
เรื่องนี้ครับสื่อมวลชนอังกฤษนะครับได้ออกมาแฉคลิปหลักฐานการเรียกรับทรัพย์สินนะครับจากกลุ่มนักธุรกิจนะครับคือกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มนี้ก็ไม่ใช่นักธุรกิจหรอกฮะเขา
ค่ะ
อ่า
อืม
ปลอมตัวเป็นเอเย่นต์นะคือไปเสนอนักเตะนะครับเพื่อจะเจรจาบอกว่าเนี่ยผมอยากให้นักฟุตบอลนะฮะของผมเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
อ่า
มาค้าแข้งในเมืองผู้ดี
อืม
ก็เลยนัดกับกุนซือวัย หกสิบเอ็ด นะครับไปทานมื้อค่ำที่โรงแรมครับเจรจาธุรกิจกันนะครับโดยแซมอาราไดซ์นะครับ
ค่ะ
เขาเรียกรับเงินครับ
หรอเท่าไหร่
อืม
จำนวน สี่แสน ปอนด์
สี่แสน
โอ้โห
เอาห้าสิบ
ปอนด์
คูณเข้าไป
ก็เยอะน
โอ้เยอะนะ
นะครับ
ะ
มหาศาลนะ
เพื่อช่วยนะครับในการแหกกฎการโยกย้ายนักเตะครับ
เออเออ อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นอกจากนี้ครับระหว่างการพูดคุยครับแซมอาราไดซ์ยังได้พาดพิงถึงอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษก็คือลอย
อ่ะ
ค่ะ
ฮอดสันครับและยังวิจารณ์เจ้าชายวิลเลียมเ
อืม ฮะ
โอ้โห
จ้าชายแฮร์รี่
เฮ้อ
รวมถึงอดีตผู้ช่วยทัพสิงโตคำรามอย่างแกรี่เนวิลนะฮะ
อือ
อืม
ขณะ
หือ
อืม
เดียวกันนะครับก็บอกเกี่ยวกับนักเตะอังกฤษนะครับว่ามีปัญหาเรื่องจิตวิทยาที่ไม่สามารถรับมือได้ด้วยนะฮะ
เออ
อ่
เออเออ
เรียกได้ว่าโอ้
า
เออ
คุยกันแบบว่า
โอ้ตายละ
นั่นน่ะ
แบบ
เปิดอกกันไปหมดเลย
สิ
exclusive เออ
นะเออ
เออ
off record พูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ค่ะ เออ
อืม
ทางด้านโฆษกสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับก็เปิดเผยว่าได้สอบถามไปยัง Daily Telegraph นะฮะ
อืมอืมค่ะ
เพื่อให้มีหลักฐานรวมถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะฮะซึ่งตอนนี้รอการตอบกลับจากสื่อมวลชนอังกฤษ
อ่า
อืม
อยู่นะฮะโอ้โหก็
อืม
โอ้แต่ละ
เป็น
อื้อ
เรื่อง
เป็นเรื่องใหญ่
ฉาว
เออ
จริง
ใหญ่มากนะฮะ
เออเออ
ๆนะฮะ
วงการฟุตบอล
เออเสียเลยอ่ะ
เออ
โอ้เออเสียเลยใช่
เนาะเสียจริงค่ะ
นั่นน่ะสิฮะอา
ครับ
ค่ะ
ของผมนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับร้านโชห่วย
อืม
มีบางคนเขาก็บอกว่าโชห่วยไทยเนี่ยกำลังจะตาย
นานมาแล้วมี
อืม
อ่า
มีหลายคนพูดพูดเรื่องนี้นาน
ก็มีกระแสมาเยอะเหมือน
ใช่
มาก
กัน
แต่แท้ที่จริงเขาสำรวจออกมาแล้วนะฮะ
ว่า
ว่า
เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยฮะขาดร้านโชห่วยไม่ได้
จริงเหรอฮะ
อืมอืม
เขาสำรวจกันมาอย่างนั้นนะครับ
อ๋
ค่ะ
โดยทางด้านของผลสำรวจจากบริษัท
อ
Accenture นะครับระบุว่าเมืองไทยมีร้านโชห่วยทั่วประเทศแปดแสนถึงหนึ่งล้านแห่งกระจายอยู่ต่างจังหวัดนะฮะซึ่งมองว่ามันมีความสำคัญเพราะสามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ทุกพื้นที่
ครับ
อืม
แตกต่างจากห้างค้าปลีกหรือว่าร้านสะดวกซื้อ ซึ่งตั้งเฉพาะในเมืองหรือถนนใหญ่เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
อืม
และก็มีการต่อรองเรื่องราคากับผู้ผลิตสูงก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยขอราคาถูกกว่านี้หน่อยได้ไหมหรือว่าเอ่อเครดิตแบบประมาณว่าเอ่อชำระเงินที่ทีหลังนานๆหน่อยประมาณนั้น
อืมอืม
อ๋อเหมือนเชื่อไว้ก่อน
อ่าใช่นะฮะแตกต่างจากทางด้านของร้านโชห่วยนะฮะที่ต่อรองกันน้อยกว่าผู้ผลิตก็เลยหันมาสนใจขยายเปียงร้านโชห่วยโดยผลสำรวจนะฮะเขาแนะนำว่าผู้ผลิตสินค้านะฮะควรใช้เทคโนโลยีช่วยในการกระจายสินค้าและจัดการสต็อกสินค้าสื่อสารกันระหว่างพนักงานขายและก็ร้านค้าโดยตรงเพื่อลดต้นทุนนะ
ค่ะ อืม
อ
ฮะ
อืมอืม
ื ม
แล้วก็ยังระบุอีกด้วยนะฮะว่าผู้บริโภคที่มีรายได้ระดับกลางนะฮะอย่างผมอย่างคุณเบียร์นันอย่างคุณดรงค์นะฮะใช้มือถือสูงมาก
ค่ะ
อ่าจะมีพัฒนาการในการซื้อสินค้าโดยเลือกสินค้าที่คุณภาพดีและก็มียี่ห้อมากขึ้นนะฮะโดยคาดว่าในอนาคตจะเพิ่มมูลค่าในการซื้อสินค้ามากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ
เมื่อกี้เขาพูดถึงรายได้ระดับกลางเราสอง
อืม
อืม
คนอ่ะใช่แต่เขาไม่ใช่แน่นอนนะแหม
ทำไม <laughs> ไม่หรอก
นะครับ
จ้ะ
โอ้ปีปีหนึ่งเนี่ยเขามีรายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาท
เยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ย
เลยนะ
เลยนะเดี๋ยวอาจจะโดนตรวจสอบ
อย่าพูดอย่างนั้นดิเดี๋ยวสรรพากรมา เดี๋ยวสรรพากรมา
อันนี้ผมแซว
ถ้าเธอบริสุทธิ์ใจเธอก็ให้เขาตรวจสอบ
ผมแซวเล่นเพราะว่าเขาจ่ายภาษีทุกทุกปีใช่เออเขาเป็น
ใช่ใช่ใช่ตามหน้าที่
อ่า
คนดี
เออเราก็ต้องจ่ายเหมือน
โอ้โห
เราก็ต้องจ่ายเหมือนกันถูกต้อง
กันค่ะทุกคนต้องจ่ายทุกคนค่ะ
ใช่ฮะ
ครับ
ค่ะของนิดนิวค่ะปิดท้ายกันที่สิ่งประดิษฐ์ค่ะที่เอาไว้ช่วยผู้ป่วยสำหรับที่นอนนิ่งๆอยู่บนเตียงใช่ไหมคะแล้วจะเกิดอาการเป็นแผลกดทับ
อืม อ๋อ อืม
ซึ่งสิ่งประดิษฐ์อันนี้รู้สึกว่าโอ้ my god
หืม
ทำจากถุงนมโรงเรียนค่ะ
เนี่ยนะในในภาพเนี่ย
โอ้โห
นี้เลยค่ะซึ่งถุงนมโรงเรียนเนี่ยทำมาเป็นเตียงนอนไว้สำหรับช่วยผู้ป่วยที่มีแผลกดทับ
สุดยอดมาก อืม อื
อ๋อเหรอ
ได
ม้
โอ้โดยเรื่องนี้ค่ะหลังจากทีมสหวิชาชีพได้ลงสำรวจในตำบลโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะพบว่าหลายครอบครัวเนี่ยมีผู้ป่วยติดเตียงซึ่งปัญหาหนึ่งที่บอกไปก็คือในเรื่องของแผลกดทับใช่ไหมคะเกิดจากการหมักหมมแล้วก็นอนอยู่ท่าเดียวเป็นเวลา
อืม
อ่า
นานๆค่ะจึงมีการประชุมหารือจนเกิดไอเดียโดยการนำถุงนมโรงเรียนเนี่ยค่ะมาประดิษฐ์เป็นที่นอนอย่างที่เห็นในภาพซึ่งผ่านการทดลองถูกลองผิดมาเป็นระยะหนึ่งจนกระทั่งนำมาใช้ได้จริงค่ะ
ครับอืม อื ม ครับ
สามารถรองรับน้ำหนักผู้ป่วยได้หนึ่งร้อยกิโลกรัม
อ
อือ
เลยนะคะและที่
ืม
หือ
สำคัญค่ะผู้ป่วยเองก็บอกว่านอนแล้วรู้สึกผ่อนคลาย
โอ
ลดอาการปว้ดหลังแล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามร่างกาย
อือหือ
ครับ
โดยราคาเฉลี่ยค่ะอยู่ที่สามร้อยบาทต่อผืนค่ะเนื่องจากไม่มี
เฮ้ยถูกมากอ่ะ
อืม
ค่าแรงแต่
อ๋
เออ
เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะร่วมด้วยช่วยกันของกลุ่มจิตอาสา
อ
อืม
ซึ่งถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับที่นอนลมที่ขายกันในท้องตลาดราคา หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเลยนะ
ก็แพงนะแพงมาก
เอ่อล่าสุดค่ะได้ทำโครงการเสนองบประมาณ หนึ่งหมื่น บาทจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะนอกจากนั้นเนี่ยยังได้ต่อยอดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆอีกมากมายเลยเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเช่นหมอนแล้วก็ผ้าอ้อมที่ทำมาจากหลอดกาแฟ
อ่า
ช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถซักแล้วก็นำกลับมาใช้ได้อีกโดยไม่ต้องซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่
อืม โอ้
เออเจ๋งมากเลยนะคะ
เจ๋งมาก
โอ้แต่แต่สงสัยตั้งแต่ราคาตั้งแต่
อืม
อืมอืมอืม
แรกแล้ว สามร้อยบาทอันนี้ไม่รวมค่าแรงนะฮะ
อืม ใช่
อ่า
กับหนึ่งหมื่นกับหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
มันต่างกันเล็กมากต่างกัน
ใช่ต่างมาก
คือแบบ
มาก
เป็นร้อยเท่าเลยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่และยังแบบประมาณว่าเอาของเก่ามาใช้ใหม่นะฮะ
เนาะ
เออ
แล้วถุงนมโรงเรียนก็คือติดต่อทาง
ถือว่ารักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัว
เออ
โรงเรียนแล้วก็เอามาก็ได้ไม่ต้องไป
ใช
เอ่อนะ
อะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่แต่ร้อยโลคุณกิตินันไม่ได้แน่นอนนะครับ
แหม
<laughs> ก็ช่วย
นะ
อย่างนี้
ได้เนาะก็ช่วยได้เยอะ
นั่งทีเดียวอาจจะแฟบเลยนะฮะ
อ่า
อาจจะแตกระเบิด
ถึงไหมถึงไหมตอนนี้ถึงร้อยโลไหม
โอ้ย เกือบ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 
อ่านะฮะ
<laughs> อ่า
เธอไม่ออกกำลังกายเลยอ่
ต้องรักษาสุขภาพนะครับ
ซะอ
ะ
เออ
ย่างนั้นอ่า
เออ
โอเคครับ และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถตามไปอ่านต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท manager ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ